สิบสี่ล้านเสียงจะอยู่ข้างตะวันและก้าวไกล
หยุดหยุดไม่เอาอย่าทะเลาะกันไม่เอา
อันนี้พูดจริงหรือว่าปั่นครับเละเทะเลยนะครับตีกันตายไปข้างแน่นอน <laughs> คือคนเราจะมีบุญบารมีเนี่ยจะต้องเกิดจากการสะสมความดี คือได้ช่วยเหลือผู้คนมามาก ซึ่งส่วนเนี้ยไม่ได้สนนะครับว่าคุณจะมีทำชั่วทำผิดทำอะไรบ้างเนี่ยเป็นเรื่องปกติ อันนี้เคยผลว่าทำไมพวกเจ้าพ่อสสนักการเมืองเขาถึงได้เป็นคนมีบารมี ว่าแม้ว่าเขาจะทำผิดทำชั่ว แต่ส่วนที่เขาได้ช่วยคนมันก็จะต้องมีเยอะด้วย อย่างกลุ่มทะลุวังด้อมส้มหรือก้าวไกลเนี่ยนะครับเขายังไม่ได้สะสมสิ่งเหล่านี้ไงเขาเพิ่งเริ่มต้นที่จะได้ช่วยเหลือคนที่ได้ออกมาแฉเรื่องนั้นเรื่องนี้ แต่ขั้วอำนาจเดิมอะครับเขาได้สะสมบารมีมาอยู่แล้ว อย่างเช่น ท่านพลตำรวจโทเรวัตท่านพลเอกประยุทธ์เงี้ยท่านรับใช้ชาติมากี่ปี ท่านชาดาท่านชัดตาปูนเนี่ยท่านช่วยคนมาเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นถ้าจะสู้กันจริงๆอ่ะมันไม่ได้วัดปริมาณมันวัดคุณภาพของบารมีระยะเวลาบวกความดีที่ได้กระทำอ่ะต่อให้มีผิดมีพลาดมีอะไรบ้างก็ตามเนี่ยความดีก็ยังคงต้องให้ผลครับคุณคิดว่าตลอดชีวิตของสมเด็จพระเทพอ่ะท่านช่วยเหลือผู้คนมาเท่าไหร่ล่ะและไอ้น้องเนี่ยอายุมันประมาณยี่สิบเนี่ยมันทำประโยชน์อะไรบ้างเทียบไม่ได้หรอกครับเพราะว่าบุญบารมีของแต่ละคนเนี่ยสะสมมาไม่เท่ากันแต่ทีนี้ความรุนแรงก็ไม่ใช่เรื่องดีนะครับเรามาดูว่าราศีไหนมีเกณฑ์หัวร้อนได้บวกกับชาวบ้านสูงที่สุดนะเริ่มต้นจากอันดับสี่นะราศีที่มีเกณฑ์จะหัวร้อนคือพิจิกกับเมษนะครับตอนนี้เทพสงครามก็คือดาวอังคารเนี่ยกำลังเดินได้มหาอุดเริ่มดีดละพื้นฐานคนเมษคนพิจิกมันเป็นพวกชอบบวกอยู่แล้วพอมันเดินเป็นมหาอุดในรอบปีครึ่งมันทำให้ไม่มีกำลังที่พร้อมจะบวกมากกว่าเดิมเป็นสองเท่าสามเท่านะครับผมอ่าต่อมาคือกันย์กับสิงห์ครับมันอึดอัดเหมือนคนดวงแตกมันพร้อมจะระเบิดได้ตลอดเวลาแต่ตอนนี้ก็ยังเหมือนข่มจิตข่มใจได้อยู่บ้างถ้ายังไม่มีอะไรมาสะกิดให้นึกถึงลูกโป่งที่พองเต็มที่แล้วโดนเข็มสะกิดจิ้มนี้จะปุ๊บก็พร้อมจะระเบิดเลยครับต่อมาคือกุมครับกุมเนี่ยอึดอัดเหมือนเสาทับเสาทับรักทับจันทร์จะพันร้ายเกิดวิบัติชิบหายลูกเมียหนีอึดอัดเหมือนคนอยู่กับที่ไม่ได้มันเหมือนแก้ปมไม่ออกมันเหมือนวิ่งอยู่ในเขาวงกตอยากจะทุบกำแพงไอ้เขาวงกตนี้ทิ้งอยู่ตลอดเวลาครับสุดท้ายราศีที่มีเกณฑ์ทะเลาะกับชาวบ้านมากที่สุดคือราศีมีนครับเพราะว่ามีนโดนราหูทับลัคนามาตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อสุรินถึงลัคนาในทั้งบับเคราะห์จรไปมาต้องทับกันอีกทั้งจันทร์มาทับลักท่านทายว่าตัดชีวาถึงอาสันอะไรมาสะกิดนิดสะกิดหน่อยเหมือนคนจะเป็นบ้าครับสติพร้อมแตกตลอดเวลาอยากจะโดดถีบหน้าคนได้ตลอดเวลาระวังจิตระวังใจตัวเองไว้ก่อนไม่เสียหายอะไรนะครับสุดท้ายแล้วการใช้ความรุนแรงไม่ใช่เรื่องดีแต่ถ้าคุณจำเป็นต้องใช้ก็ใช้อย่างพอประมาณครับเอาความดีประกอบไปด้วยเสมอในทุกๆขั้นตอนของชีวิตครับผม